สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้พี่ออมจะมา React Miss Marvel ตอนที่ 3 ต้องมาดูตอนนี้นะคะ แต่ตอน 2 ดีกว่าตอน 1 นะคะ มันทำให้แบบมีฮุกมีฮุกตอนที่ 3 ว่าไงอะ่ะ เมื่อกำมลาได้พบกับคนกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องลึกลับมากมายที่เธอสงสัยเหรอคะ มา let's watch it.
ไปได้ยินชื่อนั้นมาจากไหน
โซอี้จะได้เล่นเรื่อง อะไรวะ Ballad of Songbird and Snake นะคะ Hunger Game Prequel ข่าวเพิ่ง cast ออกมานะคะ
เช็คดูให้ทั่วทุกวัด ศูนย์ชุมชนและสุเหร่า
ฉันรอมานานมากเพื่อจะได้เจอเธอ
อยากให้เธอรู้จักแม่ฉัน
เธอคือใคร โทษตื่นเต้นมากค่ะ หรือเป็นธีมเธอ กำลังซึมซับธีมอยู่ บอก origin กำไร คนเดิมเนี่ย แม่ คำราน
ระวังไหม มันอยู่กับแขนที่ขาด
แขนสีฟ้าตัวอะไรวะ
ก็ได้ฟังชายที่อารามนั่นบอกแล้วนี่
เขาบอกต้องใช้สองอัน ไหนขอข้าดูสิ
ครีใช่ไหม
ก็บอกแล้วที่นี่คงถูกพวกอังกฤษปล้นไม่ต่ำกว่า2 ครั้งแล้ว
งั้นก็ใช้อันเดียวนี่แหละ
จริงๆต้องมีสองอัน
เขาจะถล่มถ้ำนี้ เตรียมยิงถล่มแล้ว ถ้ากำไลนี้ทำให้เรามีโอกาสจะได้กลับบ้าน มันก็ต้องลองดู
ยังไม่ค่อยชอบผู้หญิงคนนี้แสดงเท่าไหร่นะ
จะให้พวกอังกฤษได้กำไลอันนี้ไปไม่ได้ เจ้าไปทางนั้น ข้าจะไปช่วยพวกเรา
มันต้องมีคนได้กำไรอีกอันหนึ่งใช่ไหมถ้าพูดว่ามันมีคู่อ่ะ I don't even know, man. I'm intrigued นะคะ น่าสนใจมาก
นั้นส่วนยายทวดของเธอไอชา นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เจอกัน
แล้วนี่ทุกคน รู้จักยายทวดได้ไงแบบเพื่อนกันสมัยเรียนอะไรงี้เหรอคะ
ไอชามาจากโลกอีกมิติหนึ่ง และพวกเราด้วย เราไม่ได้ตั้งใจมานี่ เราถูกเนรเทศ เราตามหาไอชา แต่เพราะความโกลาหลในช่วงแยกประเทศ เราเชื่อว่าเธอหายสาบสูญไป
คาย
จะว่าไปคุณทุกคนคงเก๋ไก่สไลเดอร์กันสุดๆเลยในยุค 40
ไม่ทุกคน หมอนี่เพิ่ง17
ลองอกก็ยังชั่ว ได้ยังไม่มีโอกาสขอบคุณเลยที่ช่วยหนูไว้
เล็กน้อยน่ะเพื่อปกป้องครอบครัวไอชา เราไม่เคยรู้เขามีลูกหลาน จนเธอใส่กำไลอันนั้นแล้วทำให้เราสัมผัสได้ถึงนู
นู ที่แปลว่าแสงใช่ไหมคะ นูเกิร์ไม่อะชื่อไม่เท่
ในพวกเรามีพลังนูที่แน่ๆ
พลังนู
มันทำให้เราแก่ช้าลง แต่เราใช้มันเต็มศักยภาพไม่ได้ แต่คงเพราะเธอเป็นคนมิตินี้เลยใช้ได้ กำไลอันนั้นช่วยปลดล็อกพลังนูของเธอ ไม่แน่สักวันคำรานอาจเจอสิ่งที่ปลดล็อก
อ่า ต้องมีสิ่งปลดล็อก
ทั้งกำไลทั้งนิมิตที่เห็น พาเธอมาเจอป้า เจอเผ่าพันธุ์ที่เป็นของเธอ ป้ารู้ ว่าเธอได้สืบทอดความยิ่งใหญ่
คุณอยากได้กำไลใช่ไหม
มันเป็นความฝันไอชา ที่จะพาเรากลับบ้าน และหนูก็จะต้องสานต่อสิ่งที่เขาเริ่มไว้
ต้องถามว่าพวกเราคืออะไร
<laughs> ในมิติที่เป็นบ้านเรา หรือที่เรียกมิตินู เราคือพวกแคลนเดสไทน์และจากสิ่งที่เราเป็นมันถูกเรียกว่า อัจบีมาจนูน
สับเยอะจัง
คนเรียกเราส่วนใหญ่คือจิน
โทษนะ คุณพูดว่าจินเหรอ
มาละจะ
ในชีวิต
message มาแค่ยังไม่ตายแล้วหายไป8
เพื่อน
ชั่วโมงไม่ได้โอเค นี่เรื่องใหญ่ตำรวจโผล่มาทุกคนถามนายไลท์อยู่ไหน
ตำรวจรอตำรวจเหรอ อย่าลืมพวกเราไม่โอเคกับ AKA Night Light
เดี๋ยวนะ นี่เธอพูดอะไรเนี่ย
ชื่อมันไม่เท่ เหมือนเด็กป.5 ตั้งอะไรงั้นเลย
กำมลา สติ
ฉันเป็นจิน
จินตลาเหรอ
รู้แล้วว่าฉันเป็นอะไร แต่เป็นสิ่งที่เป็นฝันร้ายของฉันในตอนเด็ก คือมันเป็นตำนานผีหนึ่งในผีก็คือจิน คือแบบว่ามีกลุ่มของคนที่เป็นจินเขาจะช่วยฉันไว้จากโดรนเมื่อคืนนี้ เขาเรียกตัวเองพวกแคลนเดสไทน์ และคำรัฐก็เป็นหนึ่งในนั้น
ดูหน้าบุญ
<laughs> ตังหงิดตังหงิดอยู่แล้วหมอนี่มีอะไรแปลก
เขาเล่าให้ฟังเรื่องกำไล เรื่องพลังฉัน แล้วก็เรื่องโทษของฉัน ไอชา คืบหน้าเยอะเลย แล้วก็เขาให้ฉันช่วย เลยไม่ให้นายช่วย
ๆโอเคได้สิ เอาสิจะเป็นอะไรไปแต่ไม่รู้นะว่าฉันจะเอาปัญญาอะไรไปช่วยพวกผีหนุ่มหน้าบ้านๆคือต้องมีข้อมูลมากกว่านี้นะ
นายเซียนเรื่องคำนวณ ดูเรื่องเดินทางข้ามมิติไหมเอาแบบคร่าวๆก่อน หรือเจาะจงเลยว่ามิตินู นูที่เขียนนอสระอ
ที่จริงก็เคยอ่านรายงานฉบับหนึ่ง
ู
ของดร.อีริก
ด็อกเตอร์จากทอ
มีอะไรแล้วครับคุณตำรวจ
เราได้รับรายงานการปรากฏตัวของบุคคลลึกลับ ที่มีพลังวิเศษปฏิบัติการอยู่ในสุเหร่านี้
ปฏิบัติการเหรอ ที่นี่น่ะเหรอ ไม่ใช่แล้วคุณ
กระจายออกคนให้ทั่ว
ไม่ได้ค่ะ ไม่อนุญาต คุณไม่มีอำนาจในนี้
ตามหาเสียง
ว่าไงนะ
ประมวลกฎหมายอาญาระบุผู้รักษากฎหมายไม่มีสิทธิ์เข้าในพื้นที่ส่วนบุคคลถ้าไม่มีหมายจากศาล
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมควรให้ความร่วมมือ
ประโยชน์เพราะคุณสนใจเองเรื่องยอดมนุษย์ หรือเพราะเขาปรากฏตัวที่สุเหร่าคะ
ได้โปรดกลับไปเอาหมายศาลมาก่อน
ดูคลิปตัวเอง ดู TikTok
ไง เป็นไรโยเย
สบายไม่มีอะไร
เชื่อก็บ้าแล้วเนี่ย ถ้างั้นก็จะว่าไปแล้ว ฉันก็มีเรื่องจะคุยกับเธอ
เพราะยายนั่นไนท์ไลท์ฉายาบ้าอะไรเหยชะมัด
เห็นด้วยเลย
ที่สุเหร่าวันเนี้ยพวกกรมควบคุมความเสียหายเอากองกำลังบุกเข้ามา
จริงดิ
บุกเข้ามาเพราะเชื่อว่าสุเหร่าเกี่ยวข้องกับยายนั่น คงอยากจะให้เราส่งตัวยายนั่นให้มั้ง ไม่พ้น มุสลิมดี มุสลิมชั่วเราต้องมาสอดส่องสู้รบกันเอง ซึ่งฉันได้เป็นกรรมการกำลังได้เป็น
สรุปเขาไม่ยกเลิก
กรรมการสุเหร่า
เจ๋งอ่ะ
แน่นอน
เหมือนพี่สาวน้องสาวเลยวะ <laughs> ความเป็นสาวนะคะ ต่างกันเลย
มันคงจะแย่น่าดูนะ ที่แม่เธอไม่ได้มาร่วมฉลองด้วย
เรื่องปกติอยู่แล้ว ตอนฉันแต่งเขายังไม่มา นี่ลูกฉันแต่งเขาจะมาทำไม
แม่กับลูกสาวถือเป็นคู่กัดกันตลอดกาลเธอต้องระวังล่ะ อย่าได้หาเรื่องปวดหัวมาเป็นปัญหาให้แม่เห็นนะ
อะไรคะ หนูเหรอคะ ไม่มี
ใจเล่นนะทุกคน ตลกตายเลย ซ่อนรองเท้าเจ้าบ่าว เขาให้ซ่อนคู่เดียว ไม่ใช่ซ่อนหมด
ชีคอับดุลลาโอเคไหม ได้ข่าว FBI บุกมาหาว่าท่านเป็นสาวกคลั่งมิเนเลตแบทแมน
ไม่เลยไม่ แค่พวกกรมควบคุมความเสียหายแวะมาเยี่ยมมัสยิดน่ะเรื่องเล็ก
แล้วเขารู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเธอบ้างเหรอคะ
ๆ ก็รู้เหมือนที่เรารู้ ว่าเธอเป็นคนแขกและอาจจะเป็นสาวมุสลิม
ลูกบ้านไหนก่อเรื่องแบบนี้ คนเป็นแม่คงอยากเอาหน้ามุดดิน โอกัมมาลา บลูโน่แวะมาก่อนนี้ บอกว่าเขาแลกกะหยุดงานไม่ได้ แต่ก็ฝากกล่องนี้ไว้ให้ลูกด้วย
แสนดีจริงๆนะบรูโน่
งานเลี้ยงอยู่ทางโน้น มาทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวล่ะ
แล้วเขาต้องทำยังไงทุกคนถึงเชื่อว่าเขาเป็นคนดี
คนดีไม่ได้วัดจากสิ่งที่เป็นกำมะลา แต่วัดจากสิ่งที่ทำ
ดูซิให้อะไรนะคะ อื้อหือ หน้ากากนะคะ
ไงบรูโน่
ครับ
เธอพลาดปาร์ตี้สนุกนะ ตาดา <laughs> มุนิบาห้ามไม่ให้ลุงกินของพวกนี้แต่นะ ให้ลุงช่วยแปลได้นะให้ลุงช่วยนะ โอเคไหนมาดูซิ
ข้อมูลที่หาเหรอ
สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติในตำนานพื้นบ้านในยุคก่อนอิสลาม พวกจินถูกเรียกในหลายชื่อ บางที่เรียกว่าจีนี่บ้างก็ปีศาจ <laughs> มีตำนานเล่าถึงกลุ่มของจินที่หลบซ่อนตัวถูกเนรเทศจากโลกของตน ถูกสาปให้ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในโลกของมนุษย์เราตามหากุญแจวิเศษ ที่จะพาพวกเขากลับบ้าน แต่การจะปลดล็อกกำแพงเก่าแก่ขนาดนั้นต้องใช้พลังโบราณจากยุคกำเนิดโลก <laughs> นิทานพูดผี เจอกันบรูโน่
เห็นหน้าบรูโน่แล้วนึกถึงเพื่อนลูกสาวนะคะ
ฉันเอาอัตลักษณ์พลังงานของเธอที่ได้จากการทดสอบไปลองคำนวณ
ชนกับโดรนร่วงใส่รถกระบะแต่ไม่เจ็บจนเวลาผ่านไปถึงเพิ่งมาเจ็บ
จริงจังจำรายงานได้ไหมที่ฉันเคยเล่า โดยทฤษฎีมันเป็นไปได้การเดินทางข้ามมิติมันสามารถเป็นจริงได้แต่ต้องใช้พลังงานหลักจากดวงอาทิตย์มหาศาลซึ่งถ้าใช้พลังจากดวงอาทิตย์คิดว่ามาจิ้นความผิดพลาดจะใหญ่แค่ไหน
ขออีกทีเอาแบบคนทั่วไปรู้เรื่องพร้อมแล้วไป
ถ้าช่วยพวกเขากลับบ้านอาจเกิดระเบิดตุ้ม
อาจเหรอ
กำมลา
แค่อาจ แปลว่ามีลุ้น
กำมลา
โอเคมันต้องมีเหตุผลที่ฉันเจอกำไล ไม่รู้ดิ นี่อาจเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำ
ฉันได้เข้ามอคาวเทค
อ้าว ไม่สิถือเป็นข่าวดีแต่ไม่อยากรู้ว่านายรู้แล้ว
ฉันว่าฉันอยากไป แต่คงไปไม่ได้ถ้ายังห่วงว่าเธอ ว่าอะไรยัง ไม่เรียบร้อย ถ้าเธออยากช่วยคนพวกนี้ ฉันก็จะช่วยเธอช่วยหาทางทำให้สำเร็จแต่แค่ วันนี้ ยังไม่เห็นวิธีที่มันปลอดภัยเลย
แคโรลแดนเวอร์สคงไม่รอ แม่คงชกอวกาศให้เป็นช่องแล้วช่วยพวกเขาเลย
งั้นแคโรลแดนเวอร์สก็เป็นคนสะเพร่า
ต่อย เขาบอกว่าต่อยอวกาศพี่อมนึกถึง อเมริกาชาเวสมากกว่าคารอลเดนเวอร์นะคะ
เนี่ย
ตกจักรยานนะคะ
ไหนดูซิต้องทำแผลหน่อย
อัมมี่
หืม
เคยรู้สึกเหมือนว่าทั้งโลกไม่เป็นใจไหมคะ แบบฝันอยากได้อะไรมากๆ จนกระทั่งได้มันมา ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้ออกมาดีอย่างที่ฝันไว้
<laughs> ที่จริงแล้วก็เคยนะ อเมริกาเหมือนผาสูงใหญ่ อับบูกับอัมมี่น่ะฝันกันจริงจังมากที่จะมาที่นี่ อับบูต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อเงินน้อยนิด ส่วนอาเมียก็เป็น
No, that's the American dream ค่ะ
อัมมี่เองก็ภาษาไม่ดีพอ แต่ว่าอัมมี่ไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวเลยตลอดทั้งชีวิต
แม่เล่นดี
และ อามี่ได้พบครอบครัวอัมมี่ และเปิดใจให้ทุกคนรักเรา กัมมาลาฟังไว้ให้ดีๆ ไม่ว่าลูกเผชิญภูผาอะไร ลูกไม่จำเป็นต้องเผชิญมันคนเดียว
อาเรแปลว่าอะไร แต่แม่ดูแก่เกิน
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ฮึบไว้
นิดหนึ่งนะคะ
เพราะอาเมียจะเข้าพิธีแต่งงานแล้ว
พิธีนิกะ
ลูก ชีวิตคนเรานะมีการเลือกสำคัญหลักๆข้อเดียวจะใช้ชีวิตด้วยความกลัวหรือความรัก คนที่เลือก จูนูน passion หรือเขาเลือกศรัทธา ความกล้าลูกสวมชุดชวากามิสเดินถนนทุกวันและก็กำลังจะยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าต่อหน้าครอบครัวให้สัตย์คำมั่นกับคู่ชีวิตช่างกล้าหาญนักลูกรัก เพราะว่าลูกกล้าที่จะเลือก ครอบครัว
น่ารักดีนะน้องเขาอะ
เธอยอมรับอาเมียร์ข่านเป็นสามีไหม
รับค่ะ
เธอยอมรับอาเมียร์ข่านเป็นสามีไหม
ยอมค่ะ
เธอยอมรับอาเมียร์ข่านเป็นสามีของเธอไหม
โอ้ยอมรับอยู่แล้ว
ต้องถาม3 ครั้งเหรอเป็นธรรมเนียม
เธอยอมรับไทเอชาฮิวแมนเป็นภรรยาไหม ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันแล้ว
แม่เห็นมือถือผมไหม
ไม่คิดจะบอกแม่เลย
กำลังจะบอกอยู่เธอขอเวลาหน่อยดูแล้วมันอันตรายถ้าเราผลีผลาม
ต้องอันตรายอยู่แล้วทำไมสิแปลก
รู้อยู่แล้ว แต่ก็ยังขอให้กำมลาทำเนี่ยนะ
ที่นี่ไม่มีวันจะเป็นบ้านพวกเราต้องบังคับให้เขาช่วยเรา
ทำไมถึงต้องทำอย่างนั้นด้วยล่ะฮะ
โอ้ก็เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้ชีวิตคู่
<laughs> บอลิวูดมาละค่ะ บรูโน่น่ารัก ไปซ้อมกันมาตอนไหนเนี่ย
โอเคทุกคน มาสโลกันลงหน่อย
แหมหนุ่มมาเพลงสโลว์มาเลยนะ จะต้องมาขัดพอดีแน่เลยอะตายแล้วบรูโน่ บรูโน่โดน cock block
ไง ขอคุยหน่อย
เดี๋ยวไม่ได้
ขอคุยกับเธอสองคนนะ เธอกำลังมีภัยทุกคนในครอบครัวเธอด้วยกำมลาพวกเขามาจับเธอ
พวกเขาดีกับฉันออกเอางี้เดี๋ยวฉันจะคุยเองโอเค
พวกเขาไม่ได้มาคุย พวกเขาจะฆ่าทุกคนต้องรีบหนีจากที่นี่
นี่ นายไปซะเหอะ
ในเรื่องใหญ่อย่าเข้ามายุ่งไบรอันไม่ใช่ศึกของนาย กำมลาทุกคนจะถูกฆ่า
ฉันล่อไปเอง work สุด
ใช่โอ้
เก็บเงินเถอะ ดูน้อยๆนะคะถ้าเป็นสินสอดบ้านเราที่ต้องเยอะนิดนึง เป็นเรื่องจริงไม่มีใครปล่อยให้เด็กผู้หญิงคนเดียวอยู่หรอก
กำมลานั่นแหละดึงสัญญาณเตือนฉันเห็นกับตาเลย
เจออะไรเธอตาดีที่ไหน
ขัดขืนไปมันก็เท่านั้นแหละ
ตอนในครัวนึกถึงอะไรหรือเปล่า จูราสสิก
กำไลอันนั้นถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเธออย่าเห็นแก่ตัวนักเลยกำมลา
เนี่ยจูราสสิกนะเนี่ย <coughs> อะไรวะ ดนตรีเบลดนตรีเบล
โอ้สวยแล้ว
อือหือ
อย่ายุ่งกับเขา
บรูโน่อะไรฮะเป็นไรไหม
พาไบรอันหนีไป
บอกเลย
ไปเร็ว ไปต่อนะ
Is he dead? What? Kamala, come on.
ทำไมทำอย่างนี้ไหนคุณบอกว่าจะปกป้องหนู
ฉันจะปกป้องพวกทรยศทำไม
A train? รถไฟในเล่าที่เล่าในเรื่องเนี่ยเหรอ ไม่อยู่อะคะ
กำมลา
นาเคีย
นั่น คืออะไร คือเธอเหรอ
เอิม
นี่เป็นเธอมาตลอดแต่ไม่พูดอะไรสักคำเนี่ยนะ
กำมลารีบหนีไป พวกเขาล่าเธอ เดี๋ยวนาเคียฉันดูเอง
เดี๋ยวไม่
หนีไป
ไว้จะอธิบายทุกอย่างสาบานเลย
นี่ไปไหนมา ลูกดึงสัญญาณเหรอ แล้วพวกที่อยู่กับลูกคือใคร ถูกจับไปกันหมด กัมมาลาได้โปรดเถอะ เปิดอกเล่าให้พวกเราฟัง ลูกเป็นลูกเรา แต่คงช่วยไม่ได้ถ้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูก
พอไม่ได้ โอเคสวัสดีค่ะนานี้
หวัดดีกามาลา
ไว้หนูโทรกลับนะคะ
หลานจะต้องมาที่การาจี
คะ อามี่คงไม่ยอมให้หนูไปหรอกค่ะ
โอ้ยต้องมาทั้งคู่นั่นแหละ หลานเห็นใช่ไหม
เห็นอะไรคะ
หลานเห็นรถไฟใช่ไหมเบตา
แล้วนานี้รู้ได้ยังไง
ก็เพราะหลานนี้ก็เห็นไง เพราะนี่แหละหลานถึงต้องมา หลานต้องบินมาที่การาจี
เดี๋ยวนานี้คะ นานี้
ทิ้งปมไว้อีกนะคะ Hogwarts Express <laughs> มีไอ้นี่ไหม End credit ไม่มีนะคะตอนนี้ก็ใช้ได้นะคะ ก็ดูเพลินๆดี รู้ปมมากขึ้น แม่คำรานเป็นตัวร้ายแล้ว น่าสนใจกว่าไอ้ กรมควบคุม control อะไรสักอย่างอีกอะมัน หนักตัวแม่คำรานเนี่ยน่าสนใจ แต่ก็ simple นะ แต่ก็ยังโอเค พี่อมรู้สึกชอบกำมลามากขึ้นมากขึ้นนะ นักแสดงถือว่า ใช้ได้นะคะ มีเสน่ห์อยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังคงแบบวัยรุ่นอะวัยรุ่นจ๋าอยู่ <laughs> กำมลาเองก็ยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมล่ะ 16 อ้อๆก็มีเรื่องราววัยรุ่นเป็นธรรมดานะคะ และจริงๆก็ยังชอบบรูโน่อยู่นะ น่าเอ็นดูมากเลยนะคะ โอเค คลิปนี้ไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเมาส์กัน แล้วเดี๋ยวมาเมาส์กัน Love you see you later alligator bye bye.